ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DEVELIAN ก็ห่างหายไปนานเป็นเดือนเลยนะครับ ที่ไม่ได้ลงคลิป โอเคครับสำหรับในวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูกับเรื่องราวของไดโนเสาร์ชนิดหนึ่งที่เชื่อว่าหลายๆคนก็คงรู้จักกันดี นั่นก็คือ ทีเร็กซ์ นั่นเอง ไดโนเสาร์นักล่าที่โหดมากๆ ในความคิดของใครหลายๆคน แต่ทว่าความจริงมันอาจจะไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เราคิดก็เป็นได้ โอเคครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก่อนจะไปรับชม ก็ฝากกดไลค์สักคนละไลค์แล้วไปดูกันเลยครับ ชื่อของมันนั้นคำว่าไทแรนโนซอรัสมีความหมายว่ากิ้งก่าทรราช ซึ่งมาจากภาษากรีก ในขณะที่คำว่าเรกนั้นมีความหมายว่าราชา ซึ่งมาจากภาษาลาติน เมื่อเราเอาสองคำนี้มารวมกันก็จะมีความหมายประมาณว่าราชากิ้งก่าทรราช ซึ่งมันจัดอยู่ในไดโนเสาร์ประเภทเทอโรพอด ไทแรนโนซอรัสเร็กนั้นเป็นไดโนเสาร์กินเนื้อขนาดใหญ่ที่อาศัยอยู่ในช่วงปลายยุคครีเทเชียส เมื่อประมาณ หกสิบแปดถึงหกสิบหก ล้านปีก่อน พวกมันมีถิ่นที่อยู่อาศัยอยู่ทั่วตะวันตกเฉียงเหนือของทวีปอเมริกา ซึ่งที่อยู่อาศัยของมันนั้นกว้างกว่าไดโนเสาร์ในวงเดียวกัน ไทแรนโนซอรัสเร็กนั้นเป็นหนึ่งในไดโนเสาร์พวกสุดท้ายของโลก สิ่งที่น่าสนใจก็คือทีเร็กนั้นเกี่ยวข้องกับนกนักล่าอย่างอินทรีและเหยี่ยว ซึ่งมีชีวิตอยู่ในช่วงก่อนเกิดการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ครั้งที่สามในยุคครีเทเชียส ทีเร็กนั้นเป็นสัตว์กินเนื้อที่เดินสองขา มีกะโหลกศีรษะขนาดใหญ่ และมีหางที่มีน้ำหนักมาก ซึ่งนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าหางของมันนั้นที่มีขนาดใหญ่และหนักก็เพื่อสร้างความสมดุลให้กับร่างกายของมันนั่นเอง มันมีขาหลังที่ใหญ่และทรงพลัง แต่กลับมีขาหน้าที่มีขนาดเล็กจิ๋ว ซึ่งถ้าเทียบกับตัวมันนะนะ ทีเร็กนั้นเป็นหนึ่งในไดโนเสาร์กินเนื้อที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก โดยความยาวของมันนั้นจะอยู่ที่ประมาณ สิบสองถึงสิบสาม เมตร ก่อนที่สถิติของมันจะถูกโค่นโดยสไปโนซอรัสและจีกาโนโทซอรัส หรือบางคนจะเรียกว่ากิกาโนโทซอรัสนั่นเอง ในยุคสมัยที่ทีเร็กอยู่นั้นก็มีนักล่าชนิดอื่นๆอยู่มากมาย ซึ่งนักล่าที่มีขนาดใหญ่ก็มีเหมือนกัน แต่นักวิทยาศาสตร์คิดว่าทีเร็กนั้นคือจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหาร แต่เดี๋ยวก่อน ตอนแรกผมบอกว่าทีเร็กอาจไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เราคิด แต่ทำไมถึงเป็นนักล่าที่อยู่บนจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารไปได้ โอเคครับ เรามาพักตรงนี้กันก่อน เดี๋ยวเรามาต่อกันช่วงท้าย ไทแรนโนซอรัสเร็กนั้นเป็นหนึ่งในไดโนเสาร์กินเนื้อขนาดใหญ่ ตัวอย่างฟอสซิลโครงกระดูกที่สมบูรณ์ที่สุด และเคยเป็นตัวที่ใหญ่ที่สุดมีชื่อว่า เอฟ เอ็ม เอ็น เอช พี อาร์ สองศูนย์แปดหนึ่ง หรือชื่อเล่นว่าซู ซึ่งมีความยาวประมาณ สิบสองจุดสาม เมตร สูงจากพื้นถึงสะโพกอยู่ที่ สี่ เมตร มีน้ำหนักประมาณ เก้าถึงสิบแปด ตัน ซึ่งต่อมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทีมขุดสำรวจของ University of Alberta ได้ประกาศการค้นพบฟอสซิลไทแรนโนซอรัสที่ใหญ่กว่าซู ซึ่งก็คือ อาร์ เอส เอ็ม พี สองห้าสองสามจุดแปด หรืออีกชื่อหนึ่งว่า สกอตตี้ ถูกพบที่รัฐซัสคัตเชวานของประเทศแคนาดา โดยสกอตตี้มีความยาว สิบสาม เมตร และมีน้ำหนักถึง แปดจุดแปด ตัน ซึ่งถือได้ว่าเป็นไทแรโนซอรัสที่ตัวใหญ่ที่สุด ซึ่งหนักกว่าไจแกนโนโทซอรัสและคาชาโรดอนโทซอรัสซะอีก ไทแรโนซอรัสเมื่อโตเต็มที่นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าจะมีความเร็วในการเคลื่อนที่อยู่ที่ประมาณ สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่ายังเร็วกว่าความเร็วของมนุษย์เป็นส่วนใหญ่ แต่ก็ยังช้ากว่าไดโนเสาร์กินเนื้อหลายชนิด แต่ตอนเป็นวัยรุ่น ทีเร็กซ์ จะมีความเร็วถึง สี่สิบถึงห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆ ก็จะเป็นประโยชน์อย่างมากในการล่าเหยื่อแบบเป็นฝูง แต่จากการศึกษาต่อมา นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยแมนเชสเตอร์ ใช้เทคนิคทางวิศวกรรมวิเคราะห์แบบไดนามิกหลายแบบ สร้างแบบจำลองโครงสร้างไทแรโนซอรัสเร็กซ์ขึ้นมา โดยพิจารณาจากทั้งโครงกระดูกและกล้ามเนื้อ พบว่าไทแรโนซอรัสนั้นอาจไม่ได้มีความเร็วถึงขนาดนั้น หากพวกมันวิ่งด้วยความเร็วขนาดนั้นกระดูกของมันอาจจะหัก เนื่องจากไม่สามารถรองรับการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อด้วยความเร็วถึงขนาดนั้น และอีกอย่างพวกมันนั้นมีน้ำหนักมาก หากแต่ว่ามันน่าจะมีความเร็วเพียง สิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งนั่นอาจหมายถึงที่แท้จริงแล้วมันเป็นไดโนเสาร์ที่มีการล่าเหยื่อโดยใช้วิธีการซุ่มโจมตีมากกว่าการล่าเหยื่อแบบตรงๆ รวมถึงพวกมันอาจจะเป็นสัตว์กินซากอีกด้วย เช่นเดียวกับไดโนเสาร์นักล่าชนิดอื่นๆ ต่างก็เป็นนักกินซากได้เช่นเดียวกัน ซึ่งต่อมานักวิจัยได้พบว่าจริงๆแล้วคนชอบคำนวณความเร็วของ ทีเร็กซ์ จากการดูขาของมัน แต่จริงๆบางคนมักจะลืมไปว่าหางของมันนั้นก็มีขนาดใหญ่โตมากๆ และมันก็ถ่วงน้ำหนักน่าดู ซึ่งพอคำนวณใหม่โดยรวมหางไปด้วย ความเร็วของพวกมันก็น่าจะราวๆความเร็วในการเดินของมนุษย์ และอาจจะช้ากว่าด้วยซ้ำ เพราะพวกมันน่าจะเดินได้ประมาณ สี่จุดหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนมนุษย์นั้นความเร็วประมาณ ห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง นี่คือขั้นต่ำของการเดินแบบจริงจัง แล้วยังไง จำตอนแรกที่ผมพูดได้ไหมครับว่า ทีเร็กซ์ นั้นอาจไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เราคิดซึ่งนี่ก็คือเหตุผลของมัน สมมติว่าเราเดินเดินไปอยู่แล้วพบเจอกับทีเร็กซ์เข้า สมมตินะครับ แล้วเกิดมันไล่เราขึ้นมา สิ่งที่เราต้องทำก็คือ ก็แค่เดินให้ไวขึ้นนิดหน่อย หรือวิ่งเต็มแรง ยังไงก็ตามพวกมันไม่ทันเราแน่นอน ซึ่งด้วยความที่พวกมันเชื่องช้าแบบนี้บางทีก็สงสัยว่าพวกมันนั้นล่าเหยื่อยังไง หรือว่าบางทีพวกมันอาจจะมีความเหมือนหรือคล้ายกับสิงโตในปัจจุบันในการล่าเหยื่อ เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าจริงๆแล้วนั้นสิงโตเป็นนักล่าที่เรียกได้ว่าห่วยแตกมากๆในบรรดาสัตว์นักล่าของแอฟริกา โดยอัตราความสำเร็จในการล่าโดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณหนึ่งในสี่ซึ่งถือว่าน้อยมากๆ แต่ด้วยความแข็งแรงของมันทำให้พวกมันสามารถแย่งเหยื่อจากนักล่าชนิดอื่นได้อย่างไฮยีน่าหรือเสือชีต้าได้บ่อยๆทำให้มันไม่ต้องอดอาหารนั่นเอง หรือว่าบางทีทีเร็กซ์เองก็ใช้วิธีการนี้เหมือนกันในการหาอาหาร หรืออาจจะหนักกว่านี้ด้วยซ้ำ ซึ่งถ้าหากเป็นแบบนั้นจริงๆก็เรียกได้ว่าทำตัวเป็นราชาทรราชสมชื่อของมันจริงๆ ซึ่งหมายถึงพวกมันไม่ได้เป็นคนหากินเอง แต่สามารถอยู่ได้ด้วยการรีดไถชาวบ้านไปทั่ว ด้วยขนาดตัวและความแข็งแกร่งของมัน คิดดูจะมีนักล่ากี่สายพันธุ์เชียวที่จะมีความสามารถมากพอที่จะต่อต้านมันได้ และสุดท้ายทั้งหมดนี้ทุกอย่างก็เป็นแค่การคำนวณ และความน่าจะเป็นเท่านั้น ซึ่งความเป็นจริงจะเป็นยังไงนั้นก็ยังคงเป็นปริศนาอยู่ ตราบใดที่มนุษย์ไม่ได้เห็นเองกับตา คงไม่มีใครสามารถฟันธงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ว่าจริงๆแล้วพวกมันใช้ชีวิตกันแบบไหน และสุดท้ายในวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมกันมาถึงตอนนี้ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ ก็จบไปแล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้าง หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ และสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไว้เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ